อ่ะจัดการได้เลย
No, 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 no.
โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ MUNGZER Channel นะครับท่านผู้ชมครับ ก็ในวันนี้นะครับท่านผู้ชมพี่ก็แบบ จะมา cast เกม Free Fire นะครับท่านผู้ชมครับ <coughs> โอ้ทุกคนครับ คือที่จริงวันนี้พี่ก็ไม่คิดว่าจะมา test ก็โดนครับที่จริงในวันนี้พี่ก็ไม่คิดว่าจะมา cast เกมแล้วนะทุกคนคือแบบว่า โอ้โห พี่เป็นไข้อะครับท่านผู้ชมคือแบบว่าพี่ไม่ค่อยสบายนะครับ แบบปวดหัว น้ำมูกไหลประมาณเนี้ยตอนนี้พี่เป็นอยู่นะ พี่ไม่สบายนะครับท่านผู้ชมครับ แต่พี่ก็คิดถึงคนดูอยากจะมา cast เกมให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็พี่ก็จะมาทำการแกล้งคนนะครับ แบบว่าแต่งตัวเป็นโปรนะครับท่านผู้ชมครับปลอมเป็นโปรอ่ะ ลองแบบแรงแรงแล้วกันนะครับ ยิงแรงยิงคนในแรงนะครับท่านผู้ชมครับ อันดับแรกเราก็คือแต่งตัวเป็นโปรก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ด้วยนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้พี่ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ไปดูกันเลยครับที่เบิร์ดแรงนะครับปลอมเป็นโปร เอ้ยทุกคนครับพี่ลืมรีวิวกิจกรรมท่านผู้ชมครับก็ทุกคนครับเดี๋ยวพี่จะมารีวิวกิจกรรมให้ทุกคนดูเลยนะครับ ก่อนจะไปดูคลิปนะครับ นี่คนครับนี่ก็คือกิจกรรมแรกนะครับ กิจกรรมร้านค้าแห่งความมืดตอน10,000 องศา ลดสูงสุด 90% ทุกคนครับกิจกรรมเนี่ยก็คือแบบว่าเราก็เข้าไปปั๊บมันจะลดราคาให้เรานะครับพี่ได้ 7.2% แต่พี่ไม่มีเงินหรอกครับ ดูเงินพี่สิครับศูนย์ รอให้พี่มีเงินก่อนแต่พี่จะเปย์เกม ตอนนี้พี่จนอยู่ ก็กิจกรรมต่อไปนั่นก็คือกิจกรรมคินหลอยสอยโทเค้งใช่ไหมเอาไปแลกอะไรไปดูนะครับ ที่พี่เล่นมาแล้วก็เล่นปั๊บมันก็จะได้เหมือนกันครับ ก็ล็อกอินก็ได้ใช่ไหมอ๋อสังหาร30 คนแล้วก็ประมาณเนี้ย อ๋อ ก็ใครที่อยากเล่นกิจกรรมนี้ก็มาเล่นได้นะครับไม่รู้ว่าเล่นอะไรก็มาเล่นได้นะครับ ก็โดนครับก็กดไลค์คลิปนี้ไปดูคลิปของเรากันเลยครับปลอมเป็นโปร เฮ้เฮ้เฮ้ อ่ะ อุ้ยอุ้ยแฝดสี่โอ้ยแฝดสาม อย่าตีเราทำไมเราไม่ใช่โปรนะ แต่ละคนนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โห เราแต่งตัวแบบ แตกต่างจากพรรคพวกเลยอ่ะท่านผู้ชม เราก็แบบเป็นโปรนะครับท่านผู้ชมครับ3 2 1 0ลงเอา เอาเลยครับท่านผู้ชมครับใครดูอยู่ตอนนี้ก็โอเค โอ้โห คนอย่างเยอะมา <laughs> 6 คน10 กว่าคนนะท่านผู้ชมครับ ลงตรงนี้10 กว่าคนเลยล่ะโอ้โหท่านผู้ชมครับพี่จะตายไหมท่านผู้ชมครับโอ้โหผมจะตายไหมเนี่ยโอ้โห เราเป็นโปรเชื่อมั่นในจิตวิทยาของโปรครับว่าเราต้องตาย เอาดิเฮ้ย โอ้ยมีคน เอ้ยปืนลากไม่ได้ <laughs> ลากหูโอ้โห ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับ แน่หลบเหรอ แม่งทำไมโปรไอ้โปรตัวนี้มันห้าวจังวะ <laughs> อันนี้คือพี่ลืมเปลี่ยนเป็นแบบจับของเองนะครับมันเลยเก็บของอัตโนมัตินะครับท่านผู้ชมครับเราคือโปรเป็นโคตรห้าวเลยยังไม่ฟาร์มแล้วไม่ยิงคนเลยโอ้โห โปรตัวนี้นะ วิ นี่โปร เอา หัวแตกก็หรอไม่มีใครดูเราเลยท่านผู้ชมครับหรือว่าเราโปรไม่เนียนวะ เราลงแรงนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือเราคือปลอมตัวโปรให้แนบเนียนที่สุดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> โอ้ทุกคนครับท่านผู้ชมครับอันนี้คือพี่ก็เป็นไข้นะครับโอ้โห เลือด <laughs> สบายเลยโอ้โหจะตายแล้วเนี่ย <coughs> นะครับท่านผู้ชมครับโอ้โหตอนนี้เนี่ยนะอาจจะพูดแบบหลงหลงลืมนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าไม่สบายนะครับเสียงอ้ออาจจะเปลี่ยนไปหรือว่าเป็นปกติหรือว่าหล่อขึ้นนะครับท่านผู้ชม อาจจะพูดแบบปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวนะ อาจจะพูดปึ๊บปึ๊บปึ๊บอะไรประมาณนี้นะเพราะว่าเป็นไข้นะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมอาจจะพูดไม่เข้าใจหรือว่าฟังไม่รู้เรื่องนะครับ ปลอมเป็นโปรเขาต้องแบบเอาปืนถือ คนไหมน่ะไม่ใช่คนใช่ไหม อันนี้ เจ็บเจ็บไปเจ็บ ลูกผู้ชายมาสู้กันต่อตัวเซ่ เตหัวแตกอ้าวโอ้ยเหี้ยนึกว่าระเบิดเฮ้ย ทุกคนครับขออภัยในคำไม่สุภาพนะครับ ทุกคนปอยไปโปปอยไปโป โอ้เจ็บ เอ้ยสายไฮไลท์แน่นอนอันนี้มันเก่งครับท่านผู้ชมครับมันเก่งแน่นอนครับพี่ว่า ปึ๊บ พี่ตายนอนทุกคนครับมันเก่งแน่นอน อันเนี้ย
Nope.
แตกไปดิครับ เฮ้ยจะตาย กูจะตายอย่า ทุกคนครับอัดตัวเฟี้ยวปั้นล่ะอัดตัวได้หมดเก็บหมดเท่กว่า โอ้โหเอ้ยปล่อยไปปล่อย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 
No, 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 no.
เนี่ย ทุกคนครับปลอมเป็นโปรนะครับท่านผู้ชมครับเนียนไหมเนียนไหม ก็ด้วยดีครับ อ่ะปลอมเป็นโปรปลอมให้มันเนียบเนียน
No, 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 no.
ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยพี่ก็เป็นโปรนะครับท่านผู้ชมครับเนียนไหมทุกคน ถ้าทุกคนเจอแบบพี่เนี่ยเนียนไหม ทุกคนจะล้อโปรไหมนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โห อันนี้คือเป็นแค่คอนเทนต์นะครับพี่ไม่ได้โปรจริงๆหรอกทุกคนครับมันแค่ ฟุก <laughs> ยิงโดนเฉยอ่ะ ท่านผู้ชมครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ให้พี่ด้วยนะครับ ทุกคนครับพี่ว่า5คนเนี้ยที่ดูอยู่ตอนนี้เนี่ยพี่ว่าเขาเชื่อสนิทว่าเป็นโปรนะครับเขาน่าจะเชื่อว่าพี่เป็นโปรนะทุกคนดูดิเขาไม่ออกเลยนะแบบพี่ก็แบบทำท่าเหมือนโปรด้วย ปั๊มยาเดินปั๊มยาแต่มันไม่ขึ้นหรอกมันแค่ทำท่าเฉยไม่มีคนใช่ไหมนะ ก็โดนกับวันนี้พี่ก็เป็นใครนะครับโอ้โห เป็นใครแต่ก็มา cast เกมให้ท่านผู้ชมดูเลยนะ เพราะว่าพี่รักท่านผู้ชมแค่ไหนท่านผู้ชมครับขนาดพี่เป็นไข้พี่ก็ยังมา cast เกมให้ผู้ชมดูเลยนะครับทุกคนครับ ไม่มีคนใช่ไหมน่า มีคนไหมนั่นน่ะ เฮ้ย เฮ้ย เอาเฮ้ย เอา โอ้จบแล้วทุกคน อ้าวมันค้าโปรได้โอ้โห อ้าว
No, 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 no.
งงเลย มางงเลยโอ้โห เห็นไหมทุกคนครับเมื่อกี้แบบสองนัดน่ะพี่ยิงไม่โดนโอ้โหอะไรครับเมื่อกี้พี่ยิงไม่โดนสองนัดอ๋องงไปหมดแล้วครับท่านผู้ชมครับโอ้โห แค่มาปลอมเล่นๆนะเนี่ยโอ้โหไม่น่าตาย M79 เลยคือจริงพี่นึกว่ามันมีลูกซองนะครับนึกว่ามันมีลูกซองควงอะนึกว่ามันมีอะที่จริงมันมี M79 เฉยอะทุกคน ปลอมเป็นโปรตายภายในเสี้ยววิ ก็โดนครับถ้าใครอยากให้พี่ทำคลิปอะไรนะครับก็ฝากคอมเมนต์มาให้พี่มาพูดคุยกันได้เลยนะครับพี่ก็ไม่สบายด้วยนะครับท่านผู้ชมครับพี่ก็อาจจะไม่ลงคลิปพรุ่งนี้นะครับก็ไม่สบายนะครับพี่ขอพักนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ให้พี่ด้วยนะครับ เฮ้ย ปลอมเป็นโปรสุดท้ายตาย M79